กองสุ่มเปิดมาจงหวักระจายหล่นลัมโบกินีอย่างไรเปล่าโคตรเทวเปิดได้หนไดอีลีบอกจาเดคืนคืจะเหือแตกสบายทนอากาศสบายดี สบายดีทุกคนเพิ่อ์อกโอยมาวันนี้เอาสิไปหับกล้องซุ่มวันวันเลยท้ายสิแปดบวกเนาะไฟฟ้าไงกูได้หับกลองได้กล้องซุ่มไหมบอยได้กล้องกล้องซุ่มจากแฟนนะออแฟนยังแฟนคลับบอลหรือแฟนแฟนแฟน่ะแฟนคนคลองใจคนคลองใจแฟนคลอ,องแท้นี่แหละทุกคนโอ้มีแฟนแล้วกูว้าวคอยเศร้าและได้ซิงเกิ้อทุกอย่างเป็นสีชมพูนี่แหละทุกคนมื้อนี้เฮาสิพาทุกคนไปหับกล้องซุ่มแล้วก็ สิมารุ่นกองสุ่มวันที่14กุมภาพันธ์หลังจากที่เออผู้สาวฝากมาให้ทางสถนนกรเหตุจะไปซื้ออยู่ทางใดนะกองสุ่มมาก็ได้เจ้าทุกอย่างอนามัยกับยาคุมอย่างสงสัยอยู่นะขาว่ากองสุ่ม18บวกทุกคนเลยเขาก็ยังบู้ว่ามี่ยังเนาะอยู่ทางไหนเขาชิบเป้าอยู่ทางนี้แหละอันนี้เส้นทางดมบักจ้องเราทุกคนมากับคำสีบ้านบ้านพีนเฮ้เฮ่อะไรทุกคนไป ไปไปไปเลสโกเนาะเออแฟนน้องเบ้าไม่รูสิคินไปเอาอยู่หลักไหนโอ้นี่แหละหลักสามหลักสี่เลยเนาะทุกคนมาหลุดน,น้ำกันว่ายสิเป็นกล่องสุ่มอะไรเกาะมันจะมีอะไรกล่องสุ่มสิแปดบวกมันก็ต้องมีทงยางอนามัยบอ <c oughs> ยาคุ้มบอ,อระมาณนี้แลนเนาะทุกคนแฟนเขาขึ้นได้จังได้บอกเ,<อ>เขาจะขึ้นได้จังได้เดี๋ยวนี้บอกเขายั่งตัวไปเห็ดเขาท้องก่อน โอ้เขากองกันให้ดีดีเลยแฟนี่ไดไโอ้บางคนจนเหรอแล้วแหละซื้อตกอย่างอะไรมาให้พี่น้องหน่อยเยอดีแห้งเลยซื้อของสูงมาให้เกินดีแลยพวกสื้อยาดีตรงไหนฝั่งมันนไปเพิ่งก้อนห่อาะมันมอยังมันมียาดีตรงในเราก็มีเลยว่าเอาไปว่าเอาอำเภอว่ากันดีกันอะไรทุกคนเจอกันที่หานเราไปเลสโก้เอาเลยทุกคนตอนนี้เขาได้ กล่องซุ่มมาแล้วเนาะเซว,วาเขาจะเปิดไอ้ทุกคนเบิ่งว่ากล่องซุ่มที่แฟนนะส่งมันนี่มันสเป็น,นยังนเนาะทุกคนแฟนจากย่ำเนาะคำนีน้เนา <laughs> ะจากย่ำเนาะเทากูไม่เคยได้เก็คือไอ้เนาะเพราะว่าเออครั้งแรกนะกล่องซุ่มวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์นั่นบะกองซุ่มสิบแปดปุปก๋กองซุ่มสิบแปดปุ๋ยใคได้ทุกอย่างทำไมปั้นกูเลยเดี๋ยวว่าโอ้แม่จึ๊กๆพากล่องมาปไปถือมายัง มันมีค่ากล่องแล้วทุกคนเอา,มาไม่เห็นมาดูเสียข้ากล่องเบ้นนะใช่นี่มึงจับกล่องมาในมึงหักมาพี่นี่ทุกคนเหาสิรุ่นกันเนะาะเหาสิโถโถหาเพืนก่อนเนาะเพราะว่าเป็นคนสื่อเด้เยพูดว่าอยากเห็นน้ำหน้า,า,นาวา่ามี่มันชิมี่อ่ะชงย่างบอสินะ <c oughs> าจี่ก่อนจิ๊กโก้ทุกคนถทานหลุดได้ก่อนเนาะว,ว่าชิมี่ยังกล่องซุ่มนี่ มันมดกระเซ็กะดุ่นของสุ่มต่อสิหรือผื่นมาใหม่นาะบออันนั้นบาบต้งกระแซนี่กระแซแบบกระซนแฟนแฟนสุดทีมลาเนาะมเคยได้บอกผมเคยได้เจอเนาะะแม่บอกจะเห็นนี่ขอตสุดยองทำไมอย่างไรหลุดก่อนทุกคนทุกคนทรแอทัร์าวตาก่อนทุกคนต่กรันโทรมาเนาะหลุดจะ้อมแ่อมอีกเ้

ไลคลิปและจะพอกแมกอนอดซามู่ได้ไเนาะได้เนคงควันจากแพนเป็นปากเป็นทุ่าเได้สักเออเิ่งเงาใครได้ใครดมาวินนนนวนโอ้นนโกลองสุ่มตัวทะเลแม่นกลองสุ่มเปิดมาจงหวักระจห๊ดลาบบกินี่อยู่ในป่าโอ้โหเทวะเปิดได้ไหน่อิบอกจะได้กูจะดึงออกมาได้ เปิดได้ยังไงเอาเปิดได้ทุกคนเอาไปคนมีแฟนกล่องชีสสูบูอีกได้เน้องกล่องชีสสูบูมันแม่นกล่องสุ่มบาทเจ้าเออเปิดได้ยังไงอ๋อเอกูยัยเห็นเลยวะเจ๊แม่นกล่องสุ่มเอาสุ่มแล้วเอาใส่เองสั่งมาบ่เดี๋ยวไม่จริจากูเราสั่งเอาตัวอะไร ตัวแกเค้กเค้กอยู่ใหนผู่วันวันเกิดกูนี่แหละแกออกปัจจุนสีฟ้าสีปวนเก้ฮ่าฮ่าฮ่า้วเียบ้อยปีแซะไว่าแล้วคนปืนเชือกจะแด้เเอ้ยเกินเขินแดงย่นี้เก้ทุกคน Long thao start. Young bầu gì nè cơ mặt mía. thông thôi. Tua day. Oh, it's hard to go. Good day. Good day. nè but who would not? Kao kong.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  Kao con Kao kong. Kao kong. กันายเออ้อยอีอนเี่มึงมโตัวนี้นี่คล่งดีเว้ยจะเดือแตกย่านฮุันมึงเคยได้ผู้ชายื่อบ้างดิจะเถื่อดิน้ะแฮปปี้วั e n n e ป a p p y v a ท e n ไอ้แกกูได้ใ่ยังได้สือยังสาวไปเขาสื่อให้กูกัพออะไรมึงน่ะตินีู่ได้นี่บอกกูได้พอตินี่จะได้บอ มีคมหักกุก้หงอย่ง้ดเออนี่แหละทุกคนบ้าอะไรเห็ดคือเห็ดจนเคืนบอกว่าบบเห็ดไปเี่ัดเคินอีกเลยปัวไปปม่บเคินมึงมึงเคินป่กูก็ยังเคนเิแนแทนโอ้ยใสายจ้งด้วยโอ้มันกัยิ่งเข้าตลอดแลเนี่นเบื่อย,อยังเนียเจา้าขื้หูว่เบืเ่อสีสีเอ้าพอเคยทำจาผ่านๆดิ วายูกลองสุ่มอียัง,ยงบุเมนดดกล่องซีบัวอีก <color>. บุง <satisfy> ค <karang> ูบ <kaz uffy> ุงคูเคิรนเอ็ซีเอ็ซีก้องใครเกิดก้องใครบุจารกทุกคนโไม่เคิร์นเคิรนเคินเคิรนจนเหงื่อแตกเคินจนเหื่อแตกคูโคตรโคตดันเลยบุญเเคยมีไเนาะ เนี่ผเป็นบ่าสิเกอเลยกูบ่าวงกูได้เก้นทุกคนโอเคถโกรยะนายโออเิ่้เางทองใจเด้อเมื่อขอบใจเด้อหักเด้อกรนายหักเม่อดุกคนบอกว่าหูต่เก่าเด้อใสว่าหูต่ปี2018เด้อ จะได้ือแตกจำจ่อเบ้องะเจนบอกอ๋อไอ้เมื่วันเกื่อกูเนี่ยดอกกอยเกลือแตกคนบเ่เคยได้ไม่ดีเนาะมื่เคยกูอ้าวเมื่อเคยกูมื่เคยบอกก็จเกื่อแตกกูบอกให้เขาเสียกูเนี่ยพูดเยี่ยงไหนเยี่ยงไหนเห็นยังเปิดไปเราใส่กล่องดีเปิดมาด้วยสิ เิดได้น่เนี่ยจัดเกิดดีดีดูเคลินเบาน้ำอฟซีไรเลยนะตอนนายโอ้ยตลกเีเขาเห็นเขาสาวมึงตลกเลยเออกูเกเล่นโรแมนติกเกินได้เดอดแตะตอนนายสอดกุชชูมาใต้จังหวะนี้แอนเอียสิบวออกเปิดดูแล้วก็คือกล่องเบอร แกสีอออกเงนลุงดเอฮะยเงิน่ลุงโอ้ดไปไคอยกเริว่าจเป็นทุกอย่างเลยห้บักซีกำลังบอกบักซีว่าทุกอย่างเลยคอ้คอยเดอเหอะคอยคอแกผัดโอ้เป็นกล่องใส่คือคืองานไ จะเดื่มก็เตะอาเดิมใส่เลยกันใส่ไฟบ้งใส่ดูสิเปิดเลยเปิดในรุ่นนะรุ่นเจ็ดเปิดใส่เลยเจ้าขึ้นโรแมนติกแทะมากไปได้เลยเข้าอัน สไฟห์วะถ่ายรูปลงอันแคสบุ๊กเอออฟซีหัวอะไรหัวกูจ้เดีนะตั้งกองมาดิจ่ะนี่ตบใจเด้อได้ไหมคอยติดนีเจ้ได้เขินบางคูจะเป็นของควันในเขาได้ไหมเเป็นของควัน บอยยังไ่ได้เลยจะกดดันบิ่งได้เหือแต่มีเปียกบ่เลย,เลยนี่ยมีสีดีมีพายจะทำของของควันซินนี่บ่จา้าคือเป็นคน,นคเดี๋ยวนี่ไอเจ้าของควันซินนี่บ่ยทำไมทำตัวแบบนี้อันเจ้แบบไ,ไหนตนาเป็นดันแม่งแค่นี้เที่ยวไอ้เนี่ย ขอบใจเด้อกูไม่ได้เขาไ่เคยได้เป็นีจะเสือได้ได้ละดีีเสืออยรับเบี้ยนดดันเอ้ยชื่อเนี่ยเได้เยเได้ดีะแต่เบิง่เบอผ้ดีเเบอร์สิส็ผดีแต่ว่เกินตงยิ่งบ้งเคลน โคตรเคิร์นแน่เด็ดๆกูไม่เคยเห็นเลยจักเสือโคตรเคิร์นเลยกี๊กูกัเคิร์นทำอะไรดีผู้ดีใจแต่เกิดอันนี้เลยหรอบ้านหรอบ้านไม่มีนะนี่ฟรีป่ะผูีแต่ว่า โอ้ขอเต้ปากมึงนะสิกูคืนเงนีอึฮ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 นฮึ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 ฮกฮึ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 ฮ่ฮึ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 อึฮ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 าฮึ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 าึฮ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 ึ เอาเดียวจะเดือแตกเอนฟซนะบวามึงบอกไอ้กูเด็กนะมบอกไอ้กูอนไย้อมงบอกไอ้กูเด็กได้น้อมึงบอกไอ้กูบอนีหละทุกคนมันจะเกิดเป็นคนอายุ40ปีบ่เคยได้ของควันจากผู้ซายจกเถื่อนนะถือว่าพวกนี้แข็เข้าแตกเพื่อตกเือแตกพี่น้องเมากูเได้ให้เขากบเมากับขอบใจมอมอกับบยุกต่อยเขาบ้า กูเชื่อไปยังเตบอลหมดเป็นโอเคพี่น้องนะาสำหรับคลิปนี้มอนี่งบอกกูได้แลยถือว่าลีนแข้งอะไรง่ายๆซะเนาะถือว่าเขาหมดขอบใจเ c ว่าสูงุดคนกลับมาบนลิปนี่นะอย่าลืมฝากกดไลค์กดสัตว์สะไคร่นาะเป็นกำไได้ให้อก้อยกับอารีนเี่ฮะเฮ้ยที่ฮักเจ้าเนื้อเฮ้แเจ็กซี่ฮอนไม่ได้แล้วพี่น้องเจอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องบ๊ายบายอย่าลืมกฝากก็สัตว์สะไคร้เด้อจิตดีกาเตก ờ <laughs> <Tần> này <laughs> chút, chút nè <laughs> Ừ <bữa> đây <laughs>